น้ำอ้อยพากินพาเลาะ eat and travel สวัสดีจ้า สวัสดีย่ำสวยๆเนาะจ้า วันนี้น้ำอ้อยพาเข้าครัวอีกแล้วเนาะจ้า เสนอเมนู แกงเขียวหวานไก่นะจ้าน้ำอ้อยได้บักเขือ เปาะกับบักเขือยาวมาเนาะจ้าน้ำอ้อยแวะตลาดได้พริกแกงเขียวหวาน ที่ขาดบ่ได้ก็คือตีนไก่เลือดไก่นะจ้าแล้วก็ไก่สับจ้าพี่น้อง แล้วก็ลูกชิ้นปลาขนมจีนนะจ้ะแล้วก็กินกับข้าวสวย แล้วก็น้ำกะทิคั้นสดหนึ่งกิโลเนาะจ้า แล้วก็สิไปตุนตีนไก่ไว้ก่อนเนาะจ้ะพี่น้องเราจังมาล้างผักเนาะจ้ะไปล้างเนื้อไก่หั่นเลือด ล้างลูกชิ้นปลาไว้เนาะจ้ะพี่น้องเราก็จังมาเตรียมผักเนาะจ้ะและน้ำอ้อยก็ขาดบ่ได้ก็คือ ผักกระเฉดเนาะจ้ะพี่น้อง ผักกระเฉดเราเอามาแกะเอาเนาะจ้า เข้าครัวอีกแล้ววันนี้นะจ้าพี่น้อง แล้วก็ผักแอมเนาะจ้ามีบักแตงเนาะจ้าบักถั่วแล้วก็กะหล่ำเนาะจ้า เราไปล้างไก่เนาะจ้ะแล้วก็ไปตุ๋นตีนไก่กันเลย ก่อนอื่นน้ำอ้อยก็เอาผักแช่น้ำไว้ก่อนเนาะจ้ะแช่น้ำไว้ก่อนเราก็จั่งสิมาหั่นกันเนาะจ้ะ ก็สิไปตุ๋นตีนไก่ก่อนเนาะจ้ะ ไปตุ๋นตีนไก่กันเลย เราก็ล้างไก่นะจ๊ะล้างเนื้อไก่ให้สะอาดนะจ๊ะให้สะเด็ดน้ำจ้ะพี่น้อง ไว้ซื้อมาครึ่งโลเนาะจ้ะ เพิ่นหั่นให้เรียบร้อยแล้วเนาะจ้ะล้างให้สะอาดหลายๆน้ำเนาะจ้ะ ตีนไก่ค่ะพี่น้องตีนไก่ครึ่งกิโล ล้างให้สะอาดนะจ๊ะแล้วก็ไปตุ๋น ให้มันนิ่มนะจ๊ะแล้วเราค่อยแกงเขียวหวานทีหลังจ้ะ ล้างตีนไก่เรียบร้อยแล้วหม้อเดือดเราก็สิเอาตีนไก่ลงใส่หม้อเนาะจ้ะ ใส่ตีนไก่จ้ะพี่น้อง ใส่ตีนไก่ลงไปเลย เรียบร้อยจ้า แล้วก็ล้างลูกชิ้นปลาเนาะจ้ะอ้อยใส่ลูกชิ้นปลาเรียวเนาะจ้ะ ถุงละสามสิบห้าบาทจ้ะพี่น้อง ก็สิหั่นเคิ่งแหน่เนาะจ้ะเพราะมันตอนใหญ่โพดจ้ะ ตอนแรกว่าสิหั่นลูกชิ้นปลาเนาะจ้ะหั่นได้จักหน่อยน้อยบ่หั่นดอกจ้ะเอาแบบนี้เลยเนาะจ้ะพี่น้องจะได้ถึงความว่า ลูกชิ้นปลาเราเด้งนุ่มเนาะจ้ะ ตอนใหญ่ๆนี่ล่ะจ้ะแล้วก็เลือดไก่นะจ้ะอ้อยซื้อใส่ตู้เย็นไว้มื้อนั้นอีกก้อนหนึ่งนะจ้ะ ตุ๋นตีนไก่ไปเรื่อยๆจ้ะพี่น้อง ตุ๋นตีนไก่จนเปื่อยเนาะจ้าน้าอ้อยไปเตรียมผักก่อนจ้า ไปหั่นผักไว้เนาะจ้า เพื่อเป็นการบ่เสียเวลาเนาะจ้า ได้เวลาแกะผักกระเฉดนะจ้า ผักกระเฉดน้ำจ้าพี่น้อง น้าอ้อยมักกินผักกระเฉดนะจ้า บ่ได้กินโดนแล้วนะจ้า ผัดน้ำมันหอยกะแซ่บนะจ้า ผักกระเฉดไฟแดงค่ะพี่น้อง สามสิบบาทเด้อจ้า แพงอยู่นะจ้า แต่ว่าน้าอ้อยก็อยากจ้ะ เด็ดผักกระเฉดกันเลย ต้มตีนไก่ไว้แล้วเด้อจ้ะ เรียงตามสายเนาะจ้ะ เรียบร้อยเนาะจ้ะ อ้อยสิไปเอาถาดใส่น้ำมาแช่ไว้เนาะจ้ะ ล้างให้สะอาดจ้ะ แช่น้ำไว้เนาะจ้ะ จะได้สดชื่นค่ะพี่น้อง เรามาหั่นผักกันเลยเนาะจ้ะ หั่นผักเนาะจ้ะ กะหล่ำ หั่นเอาแต่พอกินเนาะจ้ะ หั่นฝอยๆจ้ะ เราไม่ต้องหั่นหมดค่ะ หั่นกะหล่ำไว้แล้วก็หั่นบักถั่วเนาะจ้ะ ถั่วฝักยาว ล้างบักแตงเนาะจ้ะ แตงกวา งามๆเลยจ้ะพี่น้อง แตงกวาจ้า หัวก็สิตัดหัวท้ายเนาะจ้ะ อ่อนแห้งจ้ะ แตงน้ำอ้อยฝานแหน่จักหน่อยเนาะจ้ะ แต่มันอ่อนอยู่เนาะจ้ะ ฝานนิดหน่อยจ้า แตงน้ำอ้อยสิบ่หั่นเด้อจ้ะ เอาเก็บไว้กินได้เนาะจ้ะ ผักกระเฉดเนาะจ้ะน้ำอ้อยล้างแล้วเด้อจ้ะพี่น้อง ใส่ถาดเลยค่ะ สิมาหั่นกะหล่ำเนาะจ้ะ แล้วก็บักถั่วเนาะจ้ะ แล้วก็ใบแมงลักค่ะพี่น้อง ใส่ตู้เย็นไว้เนาะจ้ะ ทำเซตผัก ก็ใส่ตู้เย็นให้มันเย็นนะจ๊ะ แมงลักเรียบร้อยจ้า ซอยกะหล่ำเลยจ้ะ ซอยกะหล่ำปีน้องเห็นบ่จ้า กะตอนน้อยโพดเนาะจ้ะ เอาไว้หั่นผักเรียบร้อยแล้วเด้อจ้า พร้อมกินกับขนมจีนเนาะจ้ะ น้ำยาแกงเขียวหวานจ้ะพี่น้อง เราก็สิไปใส่ตู้เย็นไว้เด้อจ้า แล้วก็สิมาหั่นบักเขือเนาะจ้ะพี่น้อง หั่นบักเขือเลยจ้ะ เอาไว้ล้างแล้วเนาะจ้ะ น้ำเปล่าใส่น้ำเกลือแล้วเนาะจ้ะ หั่นบักเขือเปราะก่อนจ้า ผ่าสีเฟืองเนาะจ้ะ น้อยหั่นบักเขือก่อนจ้า น้อยหั่นบักเขือเปาะเรียบร้อยแล้วนะจ๊ะ ใส่น้ำเกลือแล้วก็หั่นบักเขือยาวเลยจ้า มะเขือยาวสี่หน่วยเนาะจ้ะ กินบักเขือแบบจุกๆไปเลยจ้ะพี่น้อง หั่นแบบใดก็ได้เด้อจ้ะ หั่นแบบนี้ก็ได้พี่น้อง ล่นเนาะจ้ะ หั่นไปเลยจ้า หั่นบักเขือยาวเรียบร้อยแล้วเนาะจ้า แล้วก็บักเขือเปราะเนาะจ้ะ แล้วก็สิหั่นบักพริกแดงเนาะจ้ะ พริกแดงพริกเขียวเนาะจ้ะ เอามาโรยหน้าเนาะจ้ะพี่น้อง ทุกอย่างเรียบร้อยแล้ว เราก็เริ่มแกงกันเลยเนาะจ้ะพี่น้อง บักเขือพริกแกงเนาะจ้ะ พริกแกงเขียวหวาน น้ำปลา แล้วก็น้ำตาลบักพร้าวเนาะจ้ะ กะทิหนึ่งกิโลค่ะ ใส่หัวกะทิลงไปจ้ะพี่น้อง นี่ใส่กระทะทองเหลืองเนาะจ้ะ เคี่ยวกะทิตามเคยเนาะจ้ะให้แตกมัน กะทิหนึ่งกิโลจ้ะ เราจั่งเอาแกงพริกแกงเขียวหวานใส่เนาะจ้ะ ใส่พริกแกงเขียวหวานลงไปเลยจ้ะ ใส่ลงไปเลย ผัดให้หอมจ้ะ แล้วเราก็จั่งสิใส่เนื้อไก่เนาะจ้ะ แกงเขียวหวานไก่ น้ำกะทิเข้มข้นอีกแล้วจ้า ใส่เนื้อไก่ลงไปจ้ะพี่น้อง ใส่เนื้อไก่ลงไปผัดเลย ผัดให้หอมแล้วเราจั่งเติมน้ำหางกะทิลงเนาะจ้ะ หอมแรง เรียบร้อยแล้วจ้ะ แล้วก็สิเติม หางกะทิลงไปค่ะพี่น้อง ใส่ไปเลย ตีนไก่ที่ต้มไว้ก็เปื่อยเรียบร้อยแล้วเนาะจ้ะ เตรียมเลือดเนาะจ้ะพี่น้อง แล้วก็สิปรุงรสจ้ะ หอมแรงจ้ะ แล้วก็สิใส่ตีนไก่ลงไปเลย ตีนไก่ตุ๋นเนาะจ้ะ ใส่ลงไปเลยจ้า ใส่เลือดลงไปเลยจ้ะ ลูกชิ้นปลาใส่ทีหลังเนาะจ้ะ ปรุงรสเลยจ้ะ น้ำปลา น้ำตาลมะพร้าวจ้ะ หอมแรงเลยจ้ะ ให้หม้อเดือดเนาะจ้ะ อ้อยชิมรสแล้วเด้อจ้ะ เราก็สิจั่งใส่บักเขือลงไปทีหลังเนาะจ้า หม้อเดือดแล้วเนาะจ้ะ ใส่บักเขือลงไปเลย เขือเปราะก่อนเนาะจ้ะ มะเขือเปราะ เข้มข้นแรงเด้อจ้ะ แกงเขียวหวานไก่นะจ๊ะ เขือยาวลงไปค่ะ จุกๆบักเขือเลยเนาะจ้ะ อ้อยมักกินบักเขือยาวเนาะจ้ะ เขือ หนอนบักเขือจ้ะ ตีนไก่ลูกชิ้นปลาเลือดเนาะจ้ะ แล้วก็เนื้อไก่ใส่ทุกอย่างจ้ะ คนจ้าพี่น้อง เสียงนกก็ฮ้องแรงเด้อจ้ะ หอมแรง ก็สิใส่ลูกชิ้นปลาเลยเด้อจ้ะ ชิ้นปลาไปเลย คนค่ะ ใส่บักพริกลงไปจ้ะพี่น้อง มะเขือสิสุกแล้วเด้อจ้ะ ลูกชิ้นปลามะเขือ ลูกโดดเนาะจ้ะ เมนูไทยนะจ้ะ ถ้าแม่นแกงเปอะก็สิเป็น แกงลาวก็สิเป็นบักพริกกะเหรี่ยงเนาะจ้ะ หอมแรงเลยจ้ะพี่น้อง ว้าว สิเข้มข้นอีกแล้ว หม้อน้อยบ่เป็นจ้ะพี่น้อง เกือบเต็มกระทะทองเหลืองเนาะจ้ะ กะว่าบักเขือสุกเราก็จั่งสิใส่โหระพาลงไปค่ะพี่น้อง หอมมาก มาเด้อจ้ะพี่น้อง มากินขนมจีน น้ำยาแกงเขียวหวานนะจ๊ะ แกงเขียวหวานตีนไก่ กินกับขนมจีน กินกับข้าวสวยนะจ๊ะ หาตีนไก่ก่อนจ้ะ ตีนไก่แน่นๆนะจ๊ะ ตีนไก่ครึ่งกิโล เรียบร้อยแล้วเด้จ้ะ แล้วก็สิใส่โหระพา โรยโหระพานะจ๊ะ เรียบร้อยค่ะทุกคน แกงเขียวหวานไก่จ้ะ ใส่ตีนไก่ ใส่ลูกชิ้นปลานะจ๊ะ ใส่เลือด เรียบร้อยแล้วจ้า พร้อมเสิร์ฟแล้วจ้าพี่น้อง ผักจุกๆเต็มผ้าถาดเนาะจ้า แล้วก็ขนมจีนหนึ่งกิโลพี่น้อง มาเด้อจ้า หอมแห้งจ้ะ หอมยั่วๆเลยพี่น้อง มาเด้อจ้า เรียบร้อยแล้วเด้อจ้า เอาถ้วยมาใส่จ้าพี่น้อง หอมมาก สำหรับคลิปแกงเขียวหวานไก่เนาะจ้า น้ำกะทิเข้มข้นเข้มข้นเนาะจ้า เอาไว้เอาไว้ซ้ำนี้เนาะจ้า ฝากพี่น้องกดไลค์ กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งเพื่อบ่พลาดคลิปใหม่ๆเนาะจ้า สวัสดีจ้า บ๊ายบาย